วันนี้กิ๊กมีอันนี้มาให้ดู ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเมืองจันท์สูตรโบราณจากจันทบุรี มันจะเป็นสำเร็จรูปเลยนะคะ และในถุงมันก็จะมีผงเล่วหอมกับเนี่ย ผงซุปหมูเลียงแล้วก็เล่วหอมให้ แต่นี่กิ๊กเทใส่ไปในหม้อแล้วเนาะ แล้วก็จะมี อันนี้คือน้ำตาลอ้อยเมืองจันท์นะคะ แล้วก็ กระเทียมเจียว พริก เป็นพริกผัดอะค่ะ เป็นพริกผัด ทำนี่เขาจะมีวิธีทำให้นะคะ นี่แช่เส้นจันทร์ไว้ แช่ไว้ด้วยน้ำเปล่า 15-30 นาที หรือจนเส้นนุ่มตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำพักไว้นะคะ ก็ตวงน้ำ 400 มิลนำไปตั้งไฟเนาะ เอามาตั้งไฟแล้ว เอาน้ำมาตั้งไฟ แล้วก็พอเดือดแล้วก็ใส่เล่ว ผงหมูเลียงหรือเล่วหอมลงไปนะคะ แล้วก็ พอเสร็จก็ใส่เส้นจันทร์เนาะที่เตรียมไว้ นี่เดี๋ยวกิ๊กกำลังจะใส่ 1ห่อได้2ชามเลยนะคะ นี่ ใส่เส้นไป คนก่อน ใส่เส้นไปแล้วก็ เติมเนื้อสัตว์ลูกชิ้น ผักหรืออื่นๆตามชอบ แล้วก็ต้มต่อนาน 30 วินาที หรือให้เส้นสุกนุ่มแล้วเทใส่ชามนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวปรุงรสด้วยน้ำอ้อยพริกผัดตามใจชอบเนาะ นี่ค่ะ กิ๊กใส่ผัก อันวันนี้กิ๊กใส่เนื้อสัตว์เป็นเนื้อไก่นะคะ เอาเท่าที่ตู้เย็นมีเนาะ <laughs> แล้วก็ ผักก็เป็นกะหล่ำปีค่ะ ต้มต่ออีกแป๊บนึงให้เส้นมันนุ่มเนาะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเมืองจันท์ เสร็จแล้วค่ะ นี่ ดูเส้น เหนียวนุ่ม ชามใหญ่มาก ได้ชามใหญ่มาก เพราะว่ามันได้2ชาม แต่กิ๊กเอามาใส่ในชามเดียวเนาะ วันนี้กิ๊กไม่มีหมู กิ๊กก็เลยใส่ไก่ แล้วก็ใส่ผักกะหล่ำ จริงๆมันต้องใส่ เป็นหมูเนาะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงมันต้องใส่หมู แล้วก็ผักบุ้งเนาะ อันนี้กิ๊กไม่มีอะค่ะ กิ๊กมีเท่าที่กิ๊กมี กิ๊กก็เลยเอามาลองทำดูก่อน พอดีว่าซื้อส่งไปให้พี่สุทัยกับฮีโร่เนาะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเมืองจันท์ คนขายบอกว่าน้ำเนี่ยจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงที่เรากินสดๆที่ร้านเลย นี่ ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเมืองจันท์นะคะ เนี่ย มันจะอยู่ที่น้ำนะคะ ความอร่อยอะ ความอร่อยมันจะอยู่ที่น้ำเนาะ นี่เลย นี่เลย นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเมืองจันท์ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มาค่ะ มาชิมก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเมืองจันท์ที่กิ๊กทำเมื่อกี้นะคะ วันนี้จะเป็นน้องหมา <laughs> กิ๊กก็ทำแอปให้มันน่ารักน่ารักไปงั้นแหละ อร่อย เส้นจันทร์เหนียวนุ่มนะคะ เส้นจันทร์ มันจะเหนียวนุ่มมาก เป่าก่อนร้อน <laughs> ไม่แพ้กับกินสดๆเลยค่ะ เส้นจันทร์เหนียวนุ่มมาก น้ำเข้าถึงเครื่องแบบ มีแบบเล่วหอมกับผงปรุงรสหมูเลียงเนาะ เด็ดมาก อยู่เป็นคนดีๆไม่ชอบอยากเป็นหมาอะ <laughs> อร่อยมาก เดี๋ยวกิ๊กขอตัว จัดการกับชามนี้ก่อนเนาะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่าน ที่กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะ และเป็นกำลังใจให้แก๊งซี่ซี่นะคะ ขอบคุณค่ะ